ขณะที่ที่ประชุมกตรวันนี้นะครับได้มีการเลื่อนการพิจารณาแต่งตั้งข้าราชการตำรวจระดับสารวัตรถึงรองผู้บังคับการออกไปเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้าครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับก็มีเรื่องของการพิจารณาหลักเกณฑ์การเพิ่มขั้นให้กับตำรวจในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ นายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงได้เดินทางเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตรที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นครั้งที่สองครับหลังจากที่นายสุเทพกลับเข้ามารับตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี ซึ่งการประชุมวันนี้มีวาระสำคัญในการประชุมคือการขอขยายเวลาการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจระดับสารวัตรถึงรองผู้บังคับการในวาระประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เลื่อนไปเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้านอกจากนี้ก็ยังมีวาระการนำหลักเกณฑ์ระยะเวลาปฏิบัติงานทวีคูณของตำรวจใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้มาใช้พิจารณาเพื่อสิทธิประโยชน์ในการประเมินเพื่อเลื่อนตำแหน่งระดับสูงขึ้นให้พนักงานสอบสวนใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย อย่างไรก็ตามครับเรื่องการตรวจสอบคุณสมบัติของพลตำรวจตรีศรีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางซึ่งถูกร้องเรียนเรื่องการนับเวลาปฏิบัติงานทวีคูณนั้นไม่ถูกนำเข้าสู่ที่ประชุมในวันนี้ครับ